รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ล้านนาจัดโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาหารแบบไม่มีหน้าร้าน Cloud Kitchen เสริมศักยภาพธุรกิจในยุคดิจิทัล
หลักสูตรการท่องเที่ยวและการบริการ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดโครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาหารแบบไม่มีหน้าร้าน Cloud Kitchen ระหว่างวันที่ 20-22 มีนาคม 2568 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการธุรกิจอาหารให้ก้าวทันยุคดิจิทัล และสร้างโอกาสในการพัฒนาอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ นักศึกษา และผู้ที่สนใจธุรกิจอาหาร ดร.ชูเกียรติ ศิริวงศ์ อาจารย์ประจำหลักสูตรการท่องเที่ยวและการบริการ ตัวแทนคณะผู้จัดโครงการเปิดเผยว่า การปรับตัวของธุรกิจอาหารในยุคดิจิทัล โดยเฉพาะการดำเนินธุรกิจในรูปแบบ Cloud Kitchen จะช่วยลดต้นทุน เพิ่มช่องทางการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ มุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมอบรม ได้รับความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในภาคธุรกิจ การอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวโน้มธุรกิจอาหารและการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัล การออกแบบเมนูและการบริหารจัดการต้นทุน กลยุทธ์การตลาดออนไลน์และการใช้แพลตฟอร์ม Delivery มาตรฐานสุขอนามัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหาร โดยผู้เข้าร่วมการอบรมจะสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปต่อยอดธุรกิจต่อไป ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน